สองหลังนี่แหละไม่รู้ของใครอ่ะ ก็ต้องแปลที่ว่าของอยู่เขาอาจจะมันอยู่ติดกันไงไม่รู้หลังไหนอ่ะ
สวัสดีครับ ก็สั่ง
บอกเขาไปแล้วว่า ไปดูว่าของเราไม่มีให้พี่ไปอยู่ตรงกลางไม่เป็นไร
อินทผลัมมาจากสามชุก สั่งอินทผลัมโคไนซี่มาจากสามชุก เคอรี่เพิ่งมาส่งส่งเมื่อกี้เนี่ย เคอรี่ซึ่งเพิ่งมาเพิ่งมาถึงก็จะเปิดดู จะน่าทานไหม โคไนซี่สามชุก สั่งมาสองโลโลละห้าร้อยบาท ไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นไงจะน่าชิมน่าทานไหม
แกชิม
นะ วันนี้วันที่สามสิบเดือนมิถุนายนหกสาม ของใหม่ๆรสชาติจะยัง อร่อยไหม โอ้โหแดงเลยครับแดงกล่ำเลยในนี้เต็มเลย <laughs> ดู แดงกล่ำเลย ทางสวนก็มีส่งบาฮีมาด้วย สองเส้นสามเส้น
นี่ขอ ที่แม่ขอเมื่อวานไง
แต่รู้สึกว่ามีไอไอตรงนี้มีมีแดงผสม
ขอแถมขอแถมเขา
ผสมไอ้นี้ด้วยผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มีมีแดงอันนี้แดงแดง เลือดหมูหน่อยนี่แดงสดๆ อันนี้ก็เป็นแบบ แดงอีกแบบหนึ่งนะมัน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 หลายแดงไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ จะได้ลองชิมดู ทั้งหมดสองโล โลละห้าร้อยบาท ผมไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นโคไนซี่นี่เพราะว่าแดงไม่สม่ำเสมอเลยแดงนี้หรือเปล่าโคไนซี่ หรือว่าแดงนี้
เอามีแต่แดงออก
แดงนี้ก็แดงเดียวเดียวกันนะแดงแดงสองอันนี้แดงเดียวกันน่าน่าจะเป็นตัวนี้โคไนซี่ตัวนี้ครับโคไนซี่
แต่มันยังมันยังไม่แดงครบมั้ง
เดี๋ยวผมได้ดูแล้วผมได้ดูแล้วผมจะขอชิมก่อนว่า ผมขอชิมบาฮีก่อนก่อนก่อนที่จะมาโคไนซี่
ที่จะให้เครดิตเขาหน่อยสิที่เราขอขอแถมเขาเมื่อวาน
อ่านี่แถมมา
เออบอกบอกเจ้าของสวนหน่อยแล้วขอแถมเข้ามา
นี่แถมมาให้ ขอชิมก่อน อันนี้เป็นบาฮีนะขอชิมตัวนี้ก่อน หวานครับหวานหวาน อร่อยหวานใช้ได้ครับตัวนี้ใช้ได้บาฮีใช้ได้ของสวนนี้ที่สามชุกนะ หวานฝาดนิดๆ ฝาดไม่ไม่เยอะฝาดนิดๆก็ใช้ได้ อ่า แล้วคราวนี้ผมมาดูตัวนี้เอ๊ะตัวนี้น่าจะเป็นคาราหรือเปล่านี่ ลูกนี้จะลูกใหญ่กว่า ไม่มั่นใจนะเดี๋ยวขอชิมนี้ก่อน อาจจะเป็นใบฮีแบบเดียวเอาเดียวกันนั่นแหละแต่บันบันใบฮีลูกใหญ่เป็นใบฮีครับใบฮี นี่คาราบาฮี ลูกใหญ่นี่เป็นไงเมื่อเมื่อกี้ลูกเล็ก ชิมลูกใหญ่ดู ลูกใหญ่นี่รู้สึกจะ อ่อนหวานกว่าลูกเล็กนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะแต่ฝาดไม่มีเลยตัวนี้ หวานอ่อนกว่าลูกเล็กเนี่ยนิดนึง แต่ฝาดไม่มีรสชาติใช้ได้ครับ แล้วผมมันจะชิมไอ้แดงกำๆนี่คืออะไรผมไม่ไม่มั่นใจว่าแดงกำๆนี่คืออะไรนะชิมรสชาติแดงกำๆนี่ก่อน แดงกำนี่เป็นไงลองดูนะ ไม่มั่นใจว่าพันธุ์อะไรนะ แดงก่ำนี่ก็อร่อยนะ เนื้อเยอะเม็ดเล็ก เนื้อเยอะเม็ดเม็ดเล็กนะเม็ดนิดเดียวเนื้อเยอะนะ อร่อย ชิมแล้วอร่อยนะแดงกำๆเนี่ย จะพูดว่าแดงเลือดหมูก็ได้นะ อร่อย ฝาดมีมีฝาด เดี๋ยวฝาดนิดหนึ่งนิดเดียวรสชาติหวาน จะหวานแบบ แหลมหน่อยหวานแหลมแหลมหน่อยหวานหวานหวานมากกว่าบาบาฮี หวานกว่าบาฮีอร่อยครับตัวนี้อันนี้อร่อย แดงช้ำๆนี่อร่อย อืม สองอันนี้น่าจะเหมือนเหมือนเหมือนกันเพราะผมผมสั่งมาสองโลวันนี้คนทางสวนคงอยากให้ผมชิมได้หลายหลายรสชาติดู เนี่ยตัวนี้คือบาไอโคโนเนซี่ ผมผมจะชิมช่อนนี้ก่อนโคเนซี่ อยากชิมไหมมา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 ชิมมารีวิวหน่อย
โอเค
<laughs> ไอ้สีแดงนี่นะนี่นี่ตัวตัวนี้ก่อนนี่นี่ก่อนอ่าตรงอ่ะชิมดูละชอบตัวไหน
นี่นี่โชว์นี่ก่อนมาโชว์นี่ก่อน อันนี้ ไม่ชิมค่ะแต่ขอบคุณคุณอะไรนะวัน
คุณ
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อเล่นไม่ได้แล้ว <laughs>
ที่ขอบคุณที่ขอแถมมาค่ะที่ส่งมาให้ขอบคุณมากนะคะ
คุณอะไรนะนี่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 
ไม่เป็นไรเขาจำชื่อไม่ได้
อืมไม่เป็นไรชื่อไม่เป็นไร
มามาขอชิมหน่อย
อร่อยก็ใช้ได้แล้ว
นี่ไม่ใช่ไหมวะ
อย่าเพิ่งไม่ยังไม่ยังไม่ให้ชิมตัวนี้ วางไว้ก่อนชิมตัวอื่นได้สีแดงห้ามชิมชิมสีเหลืองก่อน <laughs> ต้องผ่านประเด็จการนิดนึง เดี๋ยวนะผมจะชิมตัวนี้ก่อน
สีแดง
อ่าชิมที่นั่นนะอ่ะชิมตัวนี้ก่อน
อืม มีความฝาดอยู่ฝาดหวาน ยังไม่ยังไม่แก่จริง
แดงตัวนี้นะ มีความความฝาด มีความหวาน
ๆอืมใช่ไหม
ฝาดจะไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่แต่ก็มีความฝาดให้สัมผัสได้
คิดว่า
ถ้าคิดประมาณก็สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ฝาดได้ไหม
ของร้อยหนึ่งหวานก็เก้าสิบฝาดก็สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะ
แต่มันฉ่ำดี
ในความรู้สึกผม
แต่มันฉ่ำดี
รสชาติฉ่ำเดียวอร่อย
ความฝาด ความฝาดนิดนึงอมหวานเนี่ยอันเนี้ยคืออร่อย
อืม
ส่วนใหญ่นะความ
อร่อยฝาดฝาดแล้วหวาน
อืมกินตัวนั้นแล้วแล้วเราก็กินตัวนี้อีก
ไม่ต้องฉ่ำเกินอ่ะ
อ่ะ กินตัวนี้อีก อืม
แบบนะ
แล้วแค่จำสองสามอย่างนี้ไว้นี้แล้วสีเหลือง สีนี้ สีเหลือง แล้วก็สีนี้ จำไว้ว่าอันไหนอร่อยอ่ะจำรสชาติไว้แล้วบอกหน่อยนะ <laughs> เป็นไง รสชาติ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งบอก
อันนี้หวานไม่ฝาดฝาดนิดเดียวเดี๋ยวสีแดงอันเนี้ย
อ่า
มีความฝาดและหวานค่ะ แต่นี่หวานกว่าไม่ฝาด
อืมอืมอ่ะมาดูตัวนี้
ไม่เป็นไร
กินตัวนี้ก่อนกินตัวนี้ก่อนสีแดงก่อนนะวางไว้ก่อนก็ได้
เอาวางก่อน
อ่ะกินแดงตัวนี้ก่อน
ลุกได้ไหม
เอาธรรมดาไม่ต้องเอาสุก
มันขับอีกเว้ย
อ่าธรรมดาพอจะได้รู้รสชาติ <laughs> บอกถูกไหม รสชาติเป็นไง
วันนี้มันเหมือนกับเหมือนกับละมุด รสชาติเหมือนละมุดแต่ไม่ได้ฝาดมาก แต่ไม่กรอบ
หวาน
หวานอยู่แต่หวานไม่มากเหมือนกับบาฮี หวานไม่มากเหมือนบาฮีนะคะ มันจะรสชาติเหมือนละมุดอะความรู้สึก
ตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้หวานหวานกว่า
อืมในในความสัมผัสคนละลิ้นละในความรู้สึกผมนะ อันนี้หวานหวานรองลงมา อันนี้หวานมาก อันนี้หวานหวานมากอีกระดับหนึ่งแต่แต่อันนี้จะอ่อนกว่าตัวนี้ตัวนี้จะ
ไม่ว่า อันนี้คล้ายๆของเรา
ดีกว่าในความรู้สึกผม
คล้ายเราแต่แต่ความฝาดน้อยกว่าแต่ว่าคล้ายสีม่วงเราเลย
แดงตัวนี้จะอร่อยกว่า โดยรวมแล้วคือ
มันละมุด
อร่อย อร่อยหมดเลย
สมสมสมราคาอยู่
สมราคาที่ซื้อมานะอร่อยหมดเลยตัวนี้ สีแดงนี่ก็อร่อย ผมชอบ ในในส่วนตัวผมผมชอบสีแดงตรงนี้
แต่ว่า แต่ว่า สู้ของพี่เขาไม่ได้สู้ของพี่นั้นแหละ
สีนี้ก็รู้สึกจะโอเคชอบ
เนื้อเนื้อเนื้อมันอ่ะ สู้ของพี่
แต่ใบฮีผมผมก็ ชอบลองลงมาสองอันนี้ผมชอบมากมากกว่านะ อันนี้ชอบลองมาหน่อยใบฮีชอบลองมาหน่อยแต่ให้เลือกก็คือเลือกสี อ่าแดงม่วงๆอ่ะแดงเลือดหมูอะไรเงี้ย
เดี๋ยวช้
อ่าตัวนี้แดงเลือดนก แดงช้ำๆเนี่ยตัวนี้ เอาละ ได้ชิมแล้วก็ถูกใจ ไม่ไม่ผิดหวัง ขอบคุณมากที่มีของแถมมาให้ช่วงนี้ด้วยจากสวนที่สามชุก โอเคครับได้มีโอกาสซื้อชิม ในของปีหกสาม ก็ รสชาติถูกใจโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ